สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิวชุดชั้นในรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดชั้นในรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ หนึ่งชุดเราจะได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกเสื้อในนะคะ ชิ้นที่สอง จีสติงค่ะ ชิ้นที่สาม แล้วก็ชิ้นที่สี่ เป็นถุงมือนะคะ รุ่นนี้ผ้าของเขาจะเป็นผ้าลูกไม้ค่ะ ผ้าลูกไม้เนื้อผ้านิ่ม ใส่สบาย ใส่แล้วไม่คันค่ะ วิธีการใส่เสื้อในนะคะ จะเป็นด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบคล้องคอค่ะ ด้านบนจะเป็นแบบคล้องคอ แล้วก็ผูกด้านหลังนะคะเพื่อนๆ จะโชว์ความเซ็กซี่ด้านหน้าค่ะ ใส่ออกมาแล้วจะเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ มีสีชมพูเพียงสีเดียวค่ะ รุ่นนี้รอบอกจะไม่เกิน สามสิบหก นิ้ว เอวจะไม่เกิน สามสิบสี่ นิ้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบความสดใสแล้วก็เซ็กซี่ ต้องรุ่นนี้เลยนะคะ อย่าลืมสอบถามขนาดไซส์กับคนขายทุกครั้งด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่ชูขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ